ใครที่กำลังมองหาเลนส์ tele ดีๆสักหนึ่งตัวราคาไม่แพง ต้องนี่เลยครับ TTArtisan เจ็ดสิบห้า มิล เอฟ สอง เลนส์ telephoto ที่ให้ค่ารูรับแสงกว้างถึง เอฟ สองจุดศูนย์ ใช้งานได้ดีในที่แสงน้อยครับ โดยข้อดีของเลนส์ตัวนี้นะครับเพื่อนๆ คือเรื่องน้ำหนักครับ เพื่อนๆลองคิดดูนะครับ เลนส์ telephoto ที่มีน้ำหนักเบาเพียง สามร้อยยี่สิบเก้า กรัม ถึง สามร้อยสี่สิบ กรัม แล้วแต่เมาส์ มันจะดีแค่ไหนถ้าอยู่บนมือเรา เพราะโดยปกติแล้วนะครับเพื่อนๆ ยิ่งเลนส์ที่มีความยาวโฟกัสไกลเท่าไหร่ การสั่นไหวของภาพก็จะยิ่งมากขึ้นตามไปด้วยครับ และยิ่งเลนส์ตัวนี้นะครับ ออกแบบมาให้มีน้ำหนักเบามากๆ ทำให้ลดการสั่นไหวได้ เวลาเราถือกล้องนานๆนั่นเองครับเพื่อนๆ และนอกจากเรื่องน้ำหนักที่เบาเอามากๆแล้วนะครับเพื่อนๆ เขายังออกแบบมาให้มีขนาดเล็กกระทัดรัด พกพาง่าย ซึ่งเมื่อเทียบกับ body ของกล้อง เอ เจ็ดสาม แล้ว บอกเลยครับว่าเหมาะสมกันมากๆครับ นอกจากนี้นะครับเพื่อนๆ เลนส์ตัวนี้ยังสามารถใส่ฟิลเตอร์ หน้า หกสิบสอง มิลลิเมตรได้อีกด้วย เพื่อนๆ ที่อยากจะเอาไปใช้งานกับ เอ็น ดี Filter หรือ ซี พี แอล Filter ก็สามารถหมุนเข้าไปที่หน้าเลนส์ของเขาได้เลยครับ body ของเขานะครับ ผลิตจากโลหะน้ำหนักเบาผสมกับพลาสติก ด้านบนนะครับเขาแถม hood กลีบดอกไม้มาให้ด้วย ตัวเลนส์นะครับมาพร้อมกับวงแหวนถึง สอง วงด้วยกัน วงบนนะครับจะเป็นวงแหวนสำหรับโฟกัสครับเพื่อนๆ ส่วนวงแหวนด้านล่างจะเป็นวงแหวนสำหรับค่ารูรับแสงครับ ซึ่งวงแหวนรูรับแสงตัวนี้นะครับถูกออกแบบมาให้เป็นแบบมีคลิกด้วยครับ และถ้าเพื่อนๆสังเกตตรงนี้ดีๆนะครับ ที่วงแหวนรูรับแสงเนี่ยเขาจะมีตัวหนังสือ A พิมพ์มาไว้ให้ด้วย นั่นหมายความว่าเพื่อนๆสามารถควบคุมรูรับแสงได้โดยตรงจากตัวกล้อง หรือควบคุมรูรับแสงได้โดยตรงจากตัวเลนส์นั่นเองครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆต้องการควบคุมรูรับแสงผ่านตัวกล้อง เพื่อนๆก็แค่บิดรูรับแสงไปที่ตัว A แต่ถ้าเพื่อนๆบอกว่าต้องการควบคุมรูรับแสงผ่านตัวเลนส์ เพื่อนๆก็สามารถบิดวงแหวนแบบนี้ได้เลยครับ ซึ่งเลนส์ตัวนี้นะครับออกแบบมาให้เป็นออโต้โฟกัสและใช้งานบนกล้อง full frame โดยที่เขาให้ชิ้นเลนส์มาถึง สิบ ชิ้นใน เจ็ด กลุ่ม และให้ใบเบสมาด้วยกันถึง เก้า ใบครับเพื่อนๆ ทำให้ได้ภาพที่คมชัด และ bokeh ที่สวยละมุนเอามากๆเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูภาพกันดีกว่าครับเพื่อนๆว่าภาพที่ได้จากเลนส์ตัวนี้จะเป็นยังไง โดยที่ผมจะใช้ตุ๊กตาตัวนี้วาง แล้วใช้ไฟเส้น วางไว้ด้านหลังของตุ๊กตาอีกทีหนึ่งเพื่อให้เกิด bokeh ครับ ไปดูกันที่ เอฟ สอง ครับเพื่อนๆ บริเวณขอบภาพ bokeh ที่ได้จะมีลักษณะเป็นวงรีตามสไตล์เลนส์ telephoto ทั่วๆไปครับ แล้วก็ไล่เข้ามาจนถึงกลางภาพ ภาพ bokeh ก็จะได้เป็นวงกลมสวยงามนะครับ เดี๋ยวเราไล่ F กันไปดูครับว่าภาพที่ได้แต่ละ F มีค่าแตกต่างกันยังไง เริ่มกันที่ เอฟ สอง ครับ เอฟ สี่ เอฟ ห้าจุดหก ครับ เอฟ แปด ครับ แล้วก็ เอฟ สิบเอ็ด ครับเพื่อนๆ และสุดท้ายครับ เอฟ สิบหก ครับ จุดสังเกตอีกหนึ่งจุดนะครับ คือโบเก้ของเขาที่ได้เนี่ย จะมีลักษณะเป็นขอบที่ฟุ้งมากๆนะครับ ไม่คมไม่แข็งดูเป็นธรรมชาติเอามากๆเลยครับเพื่อนๆ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการทดสอบด้วยการเอาไฟฉายเนี่ยส่องเข้ามาที่หน้าเลนส์โดยตรง flare ที่ได้ถือว่าไม่รบกวนภาพของเราเลยนะครับ ยังเก็บความคมชัดของภาพและของแบบได้ดีอยู่เอามากๆ บางคนอาจจะมองว่าสวย และเอาไปใช้เป็นกิมมิคของภาพเลยก็ได้ครับ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูความคมและระบบออโต้โฟกัสกันบ้างครับเพื่อนๆ จากที่ผมได้ไปลอง test กับตัวนี้นะครับ เรียกได้ว่าภาพที่ได้เนี่ยสวยคมเลยครับ ซึ่งเลนส์ตัวนี้นะครับก็สามารถรองรับการทำงานร่วมกับ Face Detection และ Eye Detection ได้เป็นอย่างดีครับ เกาะติดใช้ได้เลยนะครับ แทบจะไม่มีอาการหน่วงหรือ focus hunt มากวนใจเราเลยครับ อีกข้อดีหนึ่งของเขาคือ เขาให้ฝาท้ายที่มีขั้ว contact แบบนี้มาด้วยครับ และยังเป็นขั้ว contact แบบ ยู เอส บี Type C เพื่อเอาไว้ใช้อัปเดตเฟิร์มแวร์ได้ด้วยตัวเองนั่นเองครับทำให้เราสะดวกมากๆนะครับกับการอัปเดตเฟิร์มแวร์ โดยเลนส์ตัวนี้นะครับถูกออกแบบมาให้เป็นเลนส์ full frame เมาส์ที่รองรับนะครับก็จะมีเมาส์ Sony E Nikon Z และที่เพิ่งเปิดตัวออกมาใหม่ก็คือ L Mount ครับ ใครที่ใช้กับกล้อง เอส วัน อาร์ ทู หรือ Sigma บี เอฟ ก็สามารถใช้เลนส์ตัวนี้ได้เช่นกันครับ และสุดท้ายครับเพื่อนๆ ผมขอแอบกระซิบว่าเลนส์ตัวนี้ราคาไม่ถึงหมื่นนะครับ ใครที่จะเอาไปใช้กับกล้อง Sony หรือ Nikon Z หรือจะเป็น L Mount แล้วไม่รู้ว่าจะใช้เลนส์อะไรดี ผมบอกเลยนะครับ เลนส์ตัวนี้เป็นทางเลือกที่ดีตัวหนึ่งเลยครับ และถ้าหากเพื่อนๆยังมีข้อสงสัยก็สามารถแอดไลน์กันเข้ามาได้ที่ แอท Camera Maker เลยครับ รวมถึงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ Camera Maker ได้ทุกช่องทางเลยนะครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ